<laughs> ขอบคุณครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อ่า ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนทุกคนครับกินง่ายๆครับ แต่ว่ากินน้ำผึ้งแล้วมันบ่อยาก บ่หิวนะกินน้ำผึ้งแล้วบ่หิว นะทานน้ำผึ้งน้ำกันครับ น้ำผึ้งจากซ้อนหนึ่งเครื่องอ่าเครื่องอ่าเครื่องช้อนชา มะนาวหนึ่งลูกน้ำอุ่น ครึ่งหนึ่งนะ แต่พวกน้ำหวานน้ำดอกไม้ดอกหยังเพิ่นมาผสมไว้ นะได้มาน้ำผึ้งของแท้ๆเอาออกมาไว้เอามาผสมกับมะนาวอีกโอ้ยสุดยอดเลย อ่าใส่เข้า พวกน้ำหวานน้ำดอกไม้ดอกหยังเพิ่นมาผสมไว้ นะได้มาน้ำผึ้งของแท้ๆเอาออกมาไว้เอามาผสมกับมะนาวอีกโอ้ยสุดยอดเลยน้ำผึ้งใส่นิดนึง นะก็เป็น อ่าก็เป็น อ่าใส่เข้า น้ำผึ้งใส่นิดนึง นะก็เป็น อ่าก็เป็น ร่างกายแข็งแรงถึงว่าอายุมากเขาก็ร่างกายแข็งแรงครับ ปาดดีๆเขาก็ เอาแต่พวกนวลเพิ่นนะครับลงไปปั่นเครื่อง หยดแต่ปั่นเรียบร้อย ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ไป ปาดดีๆเขาก็ เอาแต่พวกนวลเพิ่นนะครับลงไปปั่นเครื่อง หยดแต่ปั่นเรียบร้อยน้ำผึ้งจากซ้อนหนึ่งเครื่องอ่าเครื่องอ่าเครื่องช้อนชา มะนาวหนึ่งลูกน้ำอุ่น ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะได้ไปกินกับ น้ำผึ้งนี่ครับเป็นสมุนไพรเนาะสมุนไพรของจากผึ้ง ไปหากินไปเรื่อยๆนะครับ กล้ามเป็นมัน นะครับแข็งแรงครับ แข็งแรง ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ไปแต่ห้องมาใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่ กินอาหารเสริมครับ ใส่เกลือนิดนึงนะพี่น้องเนี่ยอย่าไปใส่หลายพวกน้ำหวานน้ำดอกไม้ดอกหยังเพิ่นมาผสมไว้ นะได้มาน้ำผึ้งของแท้ๆเอาออกมาไว้เอามาผสมกับมะนาวอีกโอ้ยสุดยอดเลย ลุกขึ้นมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้สบายนะครับหนึ่งข้าวไปน้ำครับ ครับหนึ่งข้าวไปน้ำ หนึ่งข้าวไปกินแล้วยังอยากทานอีก ไปน้ำอุ่นเข้าไปน้ำ แล้วก็ เท่ากับมาทานอันนี้ไปน้ำ ดื่มน้ำมะนาวไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ไปก็ใส่ผสมน้ำเย็น คนเข้ากัน ดื่มได้ทันทีครับ นะครับ นี่เลยครับกิน เวลากินกินน้ำผึ้งระบบ ครับช่วงนี้มะนาวห่อหลายครับ มะนาวห่อหลายห่อเห็ดกิน ไปเอา ได้น้ำผึ้งมากอ่ะ เอามากินแล้วยังอยากทานอีก ลุกขึ้นมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้สบายนะครับหนึ่งข้าวไปน้ำครับ ครับหนึ่งข้าวไปน้ำ หนึ่งข้าวไปรสชาติเพื่อนก็จะหอม หอมน้ำผึ้ง อ่ะเปรี้ยวนิดๆหอมหวานหน่อย อยากแล้วครับ นี่เลยครับกิน เวลากินกินน้ำผึ้งแล้วบ่กินแล้วยังอยากทานอีก นะครับ <laughs> ขอบคุณครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อ่า ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนทุกคนครับน้ำผึ้งใส่นิดนึง นะก็เป็น อ่าก็เป็นมาพี่น้อง กินน้ำ น้ำมะนาว น้ำมะนาวผสม น้ำผึ้งนะครับ พี่น้องครับ ขออยาก นะเอิญ อะไรเป็น อาหารบำรุง เป็นอาหารบำรุงอาหารเสริมอ่าเอิญ อะไรเป็น อาหารบำรุง เป็นอาหารบำรุงอาหารเสริม ลุกขึ้นมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้สบายนะครับหนึ่งข้าวไปน้ำครับ ครับหนึ่งข้าวไปน้ำ หนึ่งข้าวไปกินแล้วยังอยากทานอีก นะครับ นี่เลยครับกิน เวลากินกินน้ำผึ้งแล้วบ่กินง่ายๆครับ แต่ว่ากินน้ำผึ้งแล้วมันบ่อยาก บ่หิวนะกินน้ำผึ้งแล้วบ่หิว อ่ะทานน้ำผึ้งน้ำกันครับ นะครับ นี่เลยครับกิน เวลากินกินน้ำผึ้งแล้วบ่ ครับช่วงนี้มะนาวห่อหลายครับ มะนาวห่อหลายห่อเห็ดกิน ไปเอา ได้น้ำผึ้งมากอ่ะ เอามากินแล้วยังอยากทานอีก ลุกขึ้นมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้สบายนะครับหนึ่งข้าวไปน้ำครับ ครับหนึ่งข้าวไปน้ำ หนึ่งข้าวไป พี่น้องครับ ขออยาก นะกินไปเรื่อยๆนะครับ กล้ามเป็นมัน นะครับแข็งแรงนะครับ แข็งแรง นะครับ นี่เลยครับกิน เวลากินกินน้ำผึ้งแล้วโบน้ำอุ่นเข้าไปน้ำ แล้วก็ เท่ากับมาขั้นอันนี้ไปน้ำดื่มน้ำมะนาวไปด้วยนะครับแต่เขามาใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่ กินอาหารเสริมครับ ใส่เกลือนิดนึงได้พี่น้องเลยอย่าไปใส่หลายบ่บ่อยากกินข้าว ครับนี่แหละอาหารเช้าผมนะครับ แบบอยู่ลาด แต่กินได้ <laughs> ปาดดีๆแล้วก็ เอาแต่พวกนวลเพิ่นนะครับลงไปปั่นเครื่อง หยดแต่ปั่นเรียบร้อย ร่างกายแข็งแรงถึงว่าอายุมากเขาก็ร่างกายแข็งแรงครับน้ำอุ่นเข้าไปน้ำ แล้วก็ เท่ากับมาขั้นอันนี้ไปน้ำ ดื่มน้ำมะนาวไปด้วยนะครับอ่าเพิ่ม อะไรเป็น อาหารบำรุง เป็นอาหารบำรุงอาหารเสริมน้ำอุ่นเข้าไปน้ำ แล้วก็ เท่ากับมาขั้นอันนี้ไปน้ำ ดื่มน้ำมะนาวไปด้วยนะครับ รสชาติเพิ่นก็จะหอม หอมน้ำผึ้ง อ่ะเปรี้ยวนิดๆหอมหวานหน่อย อยากแล้ว ร่างกายแข็งแรงถึงว่าอายุมากเขาก็ร่างกายแข็งแรงครับมาพี่น้อง กินน้ำ น้ำมะนาว น้ำมะนาวผสม น้ำผึ้งนะครับ แต่เขามาใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่ กินอาหารเสริมครับ ใส่เกลือนิดนึงได้พี่น้องเลยอย่าไปใส่หลายมาพี่น้อง กินน้ำ น้ำมะนาว น้ำมะนาวผสม น้ำผึ้งนะครับ ลุกขึ้นมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้สบายนะครับหนึ่งข้าวไปน้ำครับ ครับหนึ่งข้าวไปน้ำ หนึ่งข้าวไปเขามาใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่ กินอาหารเสริมครับ ใส่เกลือนิดนึงได้พี่น้องเลยอย่าไปใส่หลายกินง่ายๆครับ แต่ว่ากินน้ำผึ้งแล้วมันบ่อยาก บ่หิวนะกินน้ำผึ้งแล้วบ่หิว นะทานน้ำผึ้งน้ำกันครับ รสชาติเพิ่นก็จะหอม หอมน้ำผึ้ง อ่ะเปรี้ยวนิดๆหอมหวานหน่อย อยากแล้วเพราะว่าผมจะได้ไปกินกับ น้ำผึ้งนี่ครับเป็นสมุนไพรเนาะสมุนไพรของจากผึ้ง ไปหา อ่าไส้เข้า แต่เขามาใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่ กินอาหารเสริมครับ ใส่เกลือนิดนึงนะพี่น้องเนี่ยอย่าไปใส่หลายกินง่ายๆครับ แต่ว่ากินน้ำผึ้งแล้วมันบ่อยาก บ่หิวนะกินน้ำผึ้งแล้วบ่หิว นะทานน้ำผึ้งน้ำกันครับ ก็ใส่ผสมน้ำเย็น คนเข้ากัน ดื่มได้ทันทีครับ เพราะว่าผมจะได้ไปกินกับ น้ำผึ้งนี่ก็เป็นสมุนไพรเนาะสมุนไพรของจากผึ้ง ไปหากินไปเรื่อยๆนะครับ ครับเป็นมัน นะครับแข็งแรงครับ แข็งแรง กินแล้วยังอยากทานอีก แต่เขามาใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำผึ้งใส่ กินอาหารเสริมครับ